นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาตั้งแต่เครื่องยนต์ดีเซลเข้ามามีบทบาทมากในรถยนต์ แรงบิดกลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นในบรรดานักขับรถทั้งหลาย แต่หลายคนยังงงว่าแรงบิดมันคืออะไรกันแน่ วันนี้ Car of Know จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันครับ แรงบิดคือการกระทำที่เกิดขึ้นเพื่อให้เกิดแรงหมุนเกิดขึ้นยังจุดที่กำหนด สำหรับรถมันหมายถึงกำลังขับที่ปั่นไปสู่ชุดเพลา ก่อนจะถ่ายทอดกำลังแรงบิดดังกล่าวลงล้อเพื่อให้ทำการขับเคลื่อนต่อไป สาเหตุที่แรงบิดสำคัญไม่แพ้แรงม้า เนื่องจากแรงบิดเป็นกำลังเบื้องต้นที่เครื่องยนต์กระทำด้วยอาศัยการจุดระเบิดให้เกิดแรงหมุนชุดเพลาเข้าเหวี่ยง เกิดเป็นแรงบิดถ่ายทอดไปหาชุดล้อ ยิ่งแรงบิดมาก คุณยิ่งออกตัวจากจุดที่อยู่นิ่งได้ดีกว่า คุณสามารถรับน้ำหนักมากกว่า รวมถึงยังมีผลประโยชน์ในการใช้ลากจูงมากกว่ารถที่มีแรงบิดต่ำกว่า เพื่อนๆอาจจะพอเห็นภาพว่าแรงบิดเป็นสิ่งที่เราใช้กันจริงๆในชีวิตประจำวัน เช่น ออกตัวจากไฟแดง ใช้การเร่งแซง หรือจากการบรรทุกสิ่งของต่างๆในรถยนต์บางประเภท หากส่วนที่สำคัญของแรงบิดมีเยอะ ก็จำเป็นต้องสามารถถ่ายทอดกำลังแรงบิดทั้งหมดลงสู่ถนนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สมมติว่ารถยนต์หนึ่งคันที่มีแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร กำลังแรงบิดนี้มากพอจะลากจูงรถพ่วง สิบแปด ล้อไปสบายๆ แต่ถ้าคุณใช้ยางขนาดเล็กทำให้แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ไม่สามารถลงถนนได้หมด เนื่องจากชุดยางรองรับได้น้อยกว่านั้น ทำให้เกิดอาการแรงบิดเอาชนะล้อและยาง เกิดเป็นอาการล้อฟรี และไม่อาจสามารถลากจูงได้ตามต้องการ เนื่องจากไม่สามารถถ่ายทอดแรงบิดได้หมด ดังนั้นรถกระบะในปัจจุบันส่วนใหญ่จึงมีขนาดหน้าสัมผัสยางค่อนข้างใหญ่มาก เพื่อถ่ายกำลังแรงบิดสูงสุดลงถนนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เช่นเดียวกันด้วยประโยชน์ในการผลักหรือการกระทำล้อและยางอย่างทันทีทันใด รถยนต์สมัยใหม่จำนวนไม่น้อย จึงมักเซ็ตเครื่องยนต์ในลักษณะที่มีแรงบิดสูง ระนาบต่อเนื่อง มันช่วยให้รถตอบสนองดี เวลาคนขับต้องการการตอบสนองทันท่วงทีในระหว่างการขับขี่ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ